ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับจากการแข่งขันอย่างเข้มข้นในรอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศที่ผ่านมาสู่บทสรุปของสุดยอดวงดนตรีร่วมสมัย New Isan ศรีฐานเฟสติวัลมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับวันนี้เราจะมาร่วมลุ้นและให้กำลังใจสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับซึ่งจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมทุนการศึกษา 100,000 บาทครับ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันประกวดวงดนตรีร่วมสมัย New Isan ศรีฐานเฟสติวัลประจำปี 2567 ขอแสดงความยินดีกับวง รางวัลชนะเลิศของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยครับกับวง Hidden Track ครับ
Hidden Track ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแชมป์สองสมัยของเราณเวทีแห่งนี้เลยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
เชิญทุกท่านรับรางวัลด้านบนเวทีได้เลยนะคะ โอ้โห
น้องๆดีใจมากๆต้องบอกว่านี่คือความกลมกล่อมของทั้งดนตรีนักร้องนะครับแล้วก็
ถูกต้องแล้วค่ะ
รูปแบบการ
ด้านหน้าได้เลยค่ะ
ออกแบบท่วงทำนองนะครับ ยินดีกับน้องๆด้วยนะครับแสดงความยินดีจริงๆครับทราบมาว่าเป็นแชมป์ปีที่แล้วด้วยใช่ไหมครับโอปอครับ
ถูกต้องค่ะเรียกได้ว่าเป็นการแชมป์สมแชมป์จริง ๆ ค่ะ เขารักษามาตรฐานค่ะ ในช่วงนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ได้รับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งรีบด่วนกลับบ้านไปเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันที่บริเวณด้านบนเวทีนะคะ
ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับน้องๆทุกวงจริงๆครับน้องๆทุกคนเก่งมากๆรวมถึงที่ขาดไม่ได้ปรบมือดังๆให้กับทุกวงทั้ง10วงเลยครับ
เก่งกันมากๆค่ะแค่ผ่าน
น้องๆคือผลผลิตรุ่นใหม่ที่โอ้โหสุดยอดจริงๆครับโอปอครับ
จริงๆ โอ้โห เรียกได้ว่าแค่สามารถมีความกล้าที่จะเข้ามาสมัคร ก็เรียกได้ว่าชนะใจตัวเองไปแล้ว
ใช่แล้วครับเชื่อว่าในปีต่อๆไปนะครับเวทีแห่งนี้จะยังเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่มีไฟแล้วก็มีความสามารถมีความมุ่งมั่นเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนวงดนตรีร่วมสมัยอย่างแน่นอนครับ ในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับรวมถึงน้องๆที่ได้รับรางวัลนะครับร่วมบันทึกภาพรวมที่บริเวณด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ